ดูนะครับเราจะใช้ภาษาคนในการเรียก ไอ้สุนัขตัวนี้เข้ากรงนะครับ พาย พาย มาเข้าบ้านเร็ว พาย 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 พายเข้าบ้าน มาเข้าบ้านก่อน พายมา พาย มาเข้าบ้านก่อนเร็ว เดี๋ยวเข้าไป ไปเข้าบ้านเลย เห็นไหมครับ ใช้ภาษาคนนะครับในการเรียก ไอ้ นักตัวนี้นะเข้าบ้านออกไปทำไมเราเอ้า พาย มาเลย เร็ว ไม่ต้องบนไม่ต้องบนเข้าบ้านเลยไป ดีมากดีมาก เดี๋ยวค่อยออกมาใหม่นะ อยู่นี่แหละ โอเค เดี๋ยวจะปล่อยเดี๋ยวจะปล่อย เดี๋ยวจะปล่อยเดี๋ยวค่อยออกไปไม่ต้องบนไม่ต้องบน ไม่นานไม่นานเดี๋ยวมาปล่อยเดี๋ยวมาปล่อยสักครู่ โอเคโอเคไม่ต้องบ่นมาก แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวแป๊บเดียว <laughs> มันบ่นทำไมนี่ เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวมาไปโอเคเงียบได้แล้ว ไอ้พาย เงียบได้แล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวมาปล่อยเดี๋ยวมาปล่อยไม่นานไม่นานโอเคโอเคไหม โอเคไหมพาย ไอ้พาย โอเคไหม